أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบท Nuh บท Nuh เป็นบทมักกิยะห์มี28 โองการ บทได้เริ่มด้วยการที่อัลลอฮ์ทรงส่งนบี Nuh อะลัยฮิสสลาม เพื่อประกาศเผยแพร่สัจธรรม และตักเตือนหมู่ชนของเขาให้ระวังการลงโทษของอัลลอฮ์ บทนี้ได้กล่าวถึงการต่อสู้ของนบี Nuh การอดทนของเขาการเสียสละของเขาทั้งกลางคืนและกลางวันทั้งโดยทางลับและเปิดเผยกระนั้นก็ตามหมู่ชนของเขาก็หาได้ความสนใจแก่เขา ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังอยู่ในการหลงผิดและการดื้อรั้น หลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวเตือนพวกเขาให้รำลึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์และความดีงามต่างๆของพระองค์ผ่านทางนบี Nuh อะลัยฮิสสลาม เพื่อให้พวกเขาขยันหมั่นเพียรในการจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ และพวกเขาก็จะเห็นร่องรอยแห่งอานุภาพและความเมตตาของพระองค์ในจักรวาลนี้ ทั้งที่ได้มีการตักเตือนสั่งสอนและชี้แนะทางที่ถูกต้องและทางรอดแล้วก็ตาม หมู่ชนของ Nuh ก็ยังดื้อรั้นอยู่กับการปฏิเสธศรัทธาการหลงทางและการผินหลังให้พวกเขาเหยียดหยามการเรียกร้องเชิญชวนของนบีของพวกเขาคือนบี Nuh อะลัยฮิสสลาม จนกระทั่งอัลลอฮ์ทรงทำลายล้างพวกเขาด้วยการจมน้ำตาย บทนี้ได้จบลงด้วยการขอพรของนบี Nuh อะลัยฮิสสลามแก่หมู่ชนของเขาให้ประสบความพินาศและความหายนะ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่กับพวกเขาเป็นเวลาถึง950ปี เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียวจิตใจของพวกเขาไม่ได้อ่อนไหวลงเลยการตักเตือนและการเตือนสำทับไม่ได้อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาเลย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
แท้จริง เราได้ส่ง Nuh ไปยังกลุ่มชนของเขาโดยบัญชาว่า เจ้าจงกล่าวเตือนกลุ่มชนของเจ้าก่อนที่การลงโทษอันเจ็บปวดจะมาถึงพวกเขา
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
เขากล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉัน แท้จริงฉันคือผู้ตักเตือนอันชัดแจ้งของพวกเจ้า
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
พวกเจ้าจงเคารพภักดีอัลลอฮ์เถิด และจงยำเกรงพระองค์และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามฉัน
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
พระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าในความผิดของพวกเจ้า และจะทรงผ่อนผันให้แก่พวกเจ้าจนกระทั่งวาระที่ถูกกำหนดไว้ แท้จริงวาระของอัลลอฮ์นั้นเมื่อมาถึงแล้วมันจะไม่ยืดเวลาออกต่อไปอีกหากพวกเจ้าได้รู้
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
เขากล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน แท้จริงฉันได้เรียกร้องกลุ่มชนของฉันทั้งกลางคืนและกลางวัน
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
แต่การเรียกร้องเชิญชวนของฉันไม่ได้เพิ่มพูนสิ่งใดให้แก่พวกเขานอกจากการหลบหนี
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
และแท้จริงทุกครั้งที่ฉันเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาเพื่อที่พระองค์ท่านจะได้อภัยโทษให้แก่พวกเขา พวกเขาก็เอานิ้วมือของพวกเขาอุดหูของพวกเขา และเอาเสื้อผ้าของพวกเขาคลุมโปงและพวกเขาดื้อรั้น และหยิ่งยโสด้วยความจองหอง
ثم إني دعوتهم جهارا.
ครั้นแล้วฉันได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาอย่างเปิดเผย
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
แล้วฉันก็ได้ประกาศแก่พวกเขาอย่างเปิดเผยและยังได้บอกกล่าวแก่พวกเขาอย่างลับๆอีกด้วย
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
ฉันได้กล่าวว่า พวกเจ้าจงขออภัยโทษต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าเถิด เพราะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยโทษ
يرسل السماء عليكم مدرارا.
พระองค์จะทรงหลั่งน้ำฝนลงมาอย่างมากมายแก่พวกเจ้า
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
และพระองค์จะทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานแก่พวกเจ้า และจะทรงทำให้มีสวนอันมากมายสำหรับพวกเจ้าและจะทรงทำให้มีแม่น้ำหลายสายแก่พวกเจ้า
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
ทำไมพวกเจ้าจึงไม่สำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์
وقد خلقكم أطوارا.
และความจริงพระองค์ทรงสร้างพวกเจ้าตามลำดับขั้นตอน
ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا.
พวกเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆอย่างไร
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
และทรงทำให้ดวงจันทร์ในชั้นฟ้าเหล่านั้นมีแสงสว่างและทรงทำให้ดวงอาทิตย์มีแสงจ้า
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
แล้วอัลลอฮ์ทรงบังเกิดพวกเจ้าจากแผ่นดินเช่นพืชผัก
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
และทรงทำให้พวกเจ้ากลับคืนสู่แผ่นดิน และจะส่งให้พวกเจ้าออกมาอีกเพื่อฟื้นคืนชีพ
والله جعل لكم الأرض بساطا.
แล้วอัลลอฮ์ทรงทำให้แผ่นดินนี้ราบเรียบสำหรับพวกเจ้า
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
เพื่อพวกเจ้าจะได้สัญจรไปมาตามพื้นที่โล่งกว้างนั้น
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Nuh ได้กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน แท้จริงพวกเขาได้ฝ่าฝืนฉันและเชื่อฟังผู้ที่ทรัพย์สินของเขาและลูกหลานของเขาไม่ได้เพิ่มพูนอันใดแก่เขานอกจากการขาดทุน
ومكروا مكرا كبارا.
และพวกเขาได้วางแผนร้ายอันยิ่งใหญ่
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
และพวกเขาได้กล่าวว่าพวกเจ้าอย่าได้ทอดทิ้งพระเจ้าทั้งหลายของพวกเจ้าเป็นอันขาด พวกเจ้าอย่าได้ทอดทิ้งวัด และสุวะ และยากูส และยาอุก และนัชเป็นอันขาด
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
และความจริงพวกเขาได้ทำให้หมู่ชนจำนวนมากหลง ดังนั้นขอพระองค์ท่านอย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอาธรรมเหล่านั้นนอกจากการหลงผิดเท่านั้น
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
อันเนื่องจากความผิดอันมากมายของพวกเขา พวกเขาจึงถูกให้จมน้ำตาย และจะถูกให้เข้าอยู่ในไฟนรก ดังนั้นพวกเขาจะไม่พบผู้ช่วยเหลือสำหรับพวกเขาอื่นจากอัลลอฮ์
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
และ Nuh ได้กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์อย่าทรงปล่อยให้พวกปฏิเสธศรัทธาหลงเหลืออยู่บนแผ่นดินนี้เลย
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
เพราะแท้จริง หากพระองค์ท่านทรงปล่อยให้พวกเขาหลงเหลืออยู่ พวกเขาก็จะทำให้ปวงบ่าวของพระองค์ท่านหลงผิด และพวกเขานั้นจะให้กำเนิดแต่พวกเลวทราม พวกปฏิเสธศรัทธาเท่านั้น
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉัน และพ่อแม่ของฉัน และผู้ที่เข้ามาในบ้านของฉันเป็นผู้ศรัทธา และบรรดาผู้ศรัทธาชายและบรรดาผู้ศรัทธาหญิง และพระองค์อย่าได้เพิ่มอันใดแก่พวกอาธรรมเหล่านั้นนอกจากความพินาศเท่านั้น